สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูการจบนะครับการจบงาน หรือว่าการปิดแปลงครับที่เท สำหรับทีมงานเสี่ยถวิลนะครับ ปากทางบ้านดงพองตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จุดที่จะมีการ ก่อสร้างนะครับศูนย์ตรวจสภาพรถ ต่อภาษีหรือว่าตรอครับ โอ้ นี่ครับเปิดหัวกันที่อิสุเดก้าหน้าเงาคันนี้ โรเบโก้ เอส เค สองร้อยรอรับดิน ก็ถือว่า ใกล้จะจบแล้วละครับ ใกล้จะจบแล้ว เหลืออีกไม่กี่เที่ยวเท่านั้นเองครับ ออกมาแล้ว เที่ยวแรกผ่านไป มาห่างๆหน่อยครับ ข้างในนี่น่าจะแบ่ง แบ่งที่เท นะครับ บางส่วนนี้ก็เอามาเก็บงานอยู่ที่นี่ บางส่วนเทในหมู่บ้านนะครับ ดินก็จวนจะหมดแล้วนะครับ ดินที่ บ่อดินจวนจะหมดแล้ว อากาศยังคงเหมือนเดิมครับ ร้อนจัดเหมือนเดิม คันที่สองตามมา เสี่ยพล รถหล่อจากวินตาลส่งเข้าประกวด โอ้ จะอัดมากก็ไม่ได้ครับ ดินที่เอาทำเป็นคูกั้นเอาไว้เนี่ย ค่อนข้างใหญ่ อัดมากไปแล้วบังฝุ่นขาด ฮะ บ้านแค้นแม่นวะ แห่แล้วไป เจ้าไปวะ ดินเบิดไปเนี่ย อ๋อวันนี้ เอาจวดจวด เตี้ย เนี่ยวันนี้ก็มีแห่ด้วย ที่บ้านแสนสุข เสียพลแจ้งข่าวมาอีกแล้ว ข้างในบอกกำลังมันเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้ดูกันสั้นๆแล้วกัน รอชมที่ว่าใครจะมาอีกขออีกสักคันหนึ่ง นะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเก็บงานแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นทางด้านล็อกกี้สีขาวสุดหล่อครับเสียเทพ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่เสียเทพแล้วครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเก็บงานนี่เขามาแบบ ระยะ ค่อนข้างที่จะทิ้งห่างเลยครับ สลับ สลับกันมา นานครับก็จะมาเที่ยวหนึ่ง นี่หยุดภาพไว้นี่รอนานเลย เทแล้วครับ เรียบร้อย ลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในหน่อย เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ